สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ก็พบปะเจอกันกับสาวดำอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะคะ อาจารย์สอใจเย็นนะคะ อาจารย์สอใจเย็นให้มา อาจารย์สอใจเย็นเพิ่งให้เป็นงวดแรกนะคะ 375 503 379 เลข 2 ตัวมี 750379 นะคะของอาจารย์สอใจเย็นค่ะ เพิ่งให้เป็นงวดแรกนะคะ อันนี้สาวโคราชนะคะ ให้มางวดแรก 5054 073 739 นะคะ 2 ตัวให้มา 73 39 40 และ 03 ค่ะ ของสาวโคราชนะครับ ให้มาเป็นงวดแรกนะคะ อาจารย์เลขลับนะคะ อาจารย์เลขลับ งวด 2 พฤษภาคมของอาจารย์เลขลับให้ 9 ของอาจารย์เลขลับให้ 7 790 02 95 07 2 ตัวให้ 90 29 และ 50 ก็เข้านะคะเนี่ยของอาจารย์เลขลับเนี่ยนะคะ งวดที่วันที่ 2 นี่งวดนี้วันที่ 16 พฤษภาคมค่ะ เนี่ยนะคะ 16 พฤษภาคมค่ะ ของอาจารย์เลขลับ 093 038 873 780 2 ตัวให้มา 93 30 73 80 ค่ะ นะคะ อาจารย์เซียนเล่าขาวนะคะ อาจารย์เซียนเล่าขาวให้มา 703 308 329 2 ตัวให้มา 73 29 08 08หัว แม่นบ่ล่ะเพิ่นเขียนจังใดนี่ 73 29 แล้วก็ 08 แล้วก็ 08 อีกมันแม่นบ่ล่ะ ฮะ เพิ่นสิเขียน ตัวใดเนาะบัดนี้เดี๋ยวนั่งไปเบิ่งในไลน์ก่อนค่ะท่านผู้ชม มันนั่งเขียนผิดนี่มันคือเพิ่นเขียนมาแบบนั้นเนาะให้นี่ <laughs> คือ 08 08 เดี๋ยวมื้อนั่งเบิ่งในไลน์มื้ออื่นเดี๋ยวค่ะนั่งค่อยแจ้งให้เนาะ มันอยู่ในไลน์ก็หลายโพดต้องหากันโดนๆนานๆค่ะท่านผู้ชม อาม่านะคะ อาม่าให้มาแล้วจ้ะท่านผู้ชม308 305 2ตัวให้มา03 05แล้วก็35ค่ะ อาม่านะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ อาจารย์พลกทมให้มา257 783 039 2ตัวให้มา25 83 39และ03ค่ะ ท่านชอบท่านแคปเลยค่ะ แคปเอาไปเลยนะคะซื้อเลยค่ะใบเดียว นี่น้องเพ้นค่ะ น้องเพ้นได้มา824 038เลข2ตัวมี84 030 84 03 38 80ค่ะ ชอบก็แคปเอาไปนะคะเลขที่สวนธรรมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะหน้าตาจะไม่เหมือนช่องอื่นช่องอื่นก็ไม่เหมือน เลขสวนธรรมนะคะนี่เป็นจะอีกเป็นเอกลักษณ์ไปตลอดค่ะก็คือตัวหนังสือต้องใหญ่ๆใช้กระดาษ A4 ใครชอบใบไหนของปู่ไหน ของแม่ย่าไหนก็ตามเอาเลยนะคะ อาจารย์แมวค่ะ อาจารย์แมวให้มาแล้วนะคะ948 528ค่ะ เลข2ตัวให้มา84 25 29นะคะ เลขของอาจารย์แมวนะคะ ท่านชอบท่านซื้อเลยนะคะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นค่ะ ถ้ามีเวลาก็แคปทุกใบนะคะแล้วก็ท่านก็ไปเรียงดูไปเขียนใส่กันนะคะว่า เลขตัวไหนมันมีซ้ำกันนะคะเพราะฉะนั้นสาวดำถึงบอกว่าชอบใบไหนซื้อใบนั้น นะคะมันมีเข้าหลายใบอยู่แล้วแน่นอนเพราะเลขมันก็จะซ้ำกัน นะคะ อันนี้เลขของปู่โคราช2ค่ะ093 304 943ค่ะ2ตัวก็มี03 43 39 94นะคะ เลขปู่โคราช2นะคะ ท่านตรวจดูนะคะมันเลขมันจะมีซ้ำกันเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเราชอบใบไหนเราซื้อมันก็ถูกแน่นอนละค่ะท่านผู้ชม นะคะ ถูกแน่นอนท่านผู้ชมถูกแน่นอนค่ะตัวเลขนะคะ อันนี้ปู่ชุมแพให้เป็นงวดแรกค่ะ ปู่ชุมแพ27 267 307เลข2ตัวมี07 67 25โอ้ขอโทษจะ29แล้วก็34ค่ะของปู่ชุมแพนะคะ อันนี้งวดที่แล้วของตาเกี้ยงนะคะ เรามีหลักฐานชัดเจนค่ะนี่ของตาเกี้ยงนะคะ แล้วงวดที่นั่นคืองวดที่ผ่านมาคืองวดที่2พฤษภา นี่นะคะ ทีนี้งวดนี้มาแล้วของตาเกี้ยงงวดนี้หางเดียวนะคะ ของตาเกี้ยงนั้นให้มาแล้วค่ะ นั่นนะคะก็ดูเอานะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ284 725 84แล้วก็25นะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ท่านให้มาแบบนั้นนะคะ อันนี้เลขพ่อปู่388นะคะท่านให้มานะคะ ท่านให้มาแบบนี้สาธรรมก็ให้แบบนี้นะคะในลายมือท่านนะคะ อันนี้เลขผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ นะคะ แคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยนะคะ อาจารย์แม่อุบลค่ะ917 973 718ค่ะเลข2ตัวให้17 73และ18นะคะ ชอบของคนไหนก็เอาคนนั้นแม่ย่าบางบท067 229เลข2ตัวให้07และ29นะคะแม่ย่าบางบทนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีมั่นใจงวดนี้ให้มาค่ะ นะคะชอบใบไหนก็ซื้อแคป มาเลยค่ะแคปใบนั้นนะคะ นี่นะคะงวดที่แล้วของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ975 503 507 97 95 05 09 75 07ในของพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะ แล้วก็อันนี้ ที่ท่านฟันธงให้ก็เข้าเหมือนกันค่ะ อันนั้นก็ตัวนั้นก็เข้าใบสุดท้ายนี่ก็เข้าเหมือนกันนะคะ ค่ะ อันนี้เลขที่ท่านให้วันที่1อันนี้ที่เลขที่ท่านให้เนี่ยก็เข้าเหมือนกันนะคะก็มี09มี09นี่ก็09เหมือนกันค่ะนะคะ อันนี้ของงวดนี้นะคะ อันนี้เลขพ่อปู่โคราช3ค่ะ พ่อปู่โคราช3ให้มา037 405 739นะคะ2ตัวให้มา73 40 93ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นอันไหนเนี่ยอ๋อ ภาษาอะไรจะเป็นเนี่ยอาจารย์ อ๋ออาจารย์ชอบใบนี้นะคะ อาจารย์ชอบใบนี้ค่ะ นี่นะคะงวดที่แล้วที่ท่านให้นะคะที่ให้มาหวยจะออก นะคะวันที่2เลยเนี่ยสาวดำรงให้เนี่ยนะคะ ของอาจารย์ชอบใบนี้นะคะ เนี่ย ที่ท่านให้มาเนี่ยค่ะ อาจารย์ชอบใบนี้เนี่ยนะคะถ้าท่านที่ได้ดูคลิปของสาวดำทุกคลิปนั่นนะคะก็จะไม่มีคำพูดใดๆเพราะมันก็มีชัดหลักฐานสารชัดเจนนะคะ งวดนี้อาจารย์ชอบใบนี้ท่านก็ให้มาแล้วนะคะแต่สาวดำ เขียนตัวใหญ่นะคะ ก็เลย <laughs> ไม่มีที่ นั่นนะคะสาวดำก็เลยงง เดี๋ยวสาวดำวงกลมให้เนาะ นี่ค่ะ อาจารย์ชอบใบนี้ให้มาแล้วนะคะ นะคะ หลักฐานก็ชัดเจนค่ะ นั่นนะคะชอบใบไหนก็เอาใบนั้นค่ะ อันนี้อาจารย์สอใจเย็นนะคะ เหลือเลขของพ่อปู่เจ๊กนะคะ พ่อปู่เจ๊กน่าจะได้พรุ่งนี้นะคะ หมดแล้วนะคะแต่ อ๋อยังมีของ ปู่โคราชนะคะที่ท่าน ปู่โคราชที่ท่านให้มานะคะ พอดีสาวดำ ยังไม่ได้อัดคลิปแล้วก็แต่สาวดำอัดไว้เดี๋ยวสาวดำ น่าจะเอาไว้อีกคลิปหนึ่งหรือเปล่าดูก่อนนะคะ ใช่อันนี้ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เดี๋ยวสาวดำต้องหาดูก่อนเนาะ เป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะ